แล้วนะจ๊ะ โอ้โห ที่นี่คนเยอะมากๆเลยนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณมากๆครับ โอ้ว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้ก่อนผมขึ้นเวทีมีการเรียกเสียง มีบนสแตน มีใต้ดินด้วยเหรอฮะ อันนี้อยู่ตรงหน้า น่ารักมากอยู่หน้าไม่พอ น่ารักด้วย แล้วด้านหลังอะไรครับ ขอเสียงด้านหลังดังๆสักหนึ่งทีได้ไหมจ๊ะ โอ้โห น่ารักมากนะครับ อบอุ่นนะฮะ มาที่นี่คิดถึงมากเลยนะฮะ ชื่นใจคืนนี้นอนไม่หลับแน่เลยนอนเถอะคุณแม่นะฮะอ่ะเพลงนี้จบไปเมื่อครู่ครับ เสือน้อยกอยใจเป็นเพลงใหม่ของน้องลีโอนะจ๊ะ ฝากด้วยนะครับใน YouTube เข้าไปฟังกันได้นะ เพลงต่อไปครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนกับว่าย้อนอดีตผม เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาถึงจุดๆนี้ ผมเคยมีประวัติกับวัดแห่งนี้มาก่อน ผมเคยร้องเพลงให้กับวัดที่นี่อยากฟังกันไหมครับ
วัดกำแพง เอ๊
ฮะ